ขั้นตอนการเชื่อมต่อ Notebook นะครับคอมพิวเตอร์แบบพกพานะครับแบบใช้สาย HDMI in นะครับซึ่งอยู่ในภายในห้องนะครับก็จะมีบริการสาย HDMI วางไว้อยู่ที่บนโต๊ะนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือทำการเชื่อมต่อ สาย HDMI in นะครับเข้าที่ตัวเครื่องนะครับนี่นะฮะ เสียบเข้าไปนะครับ นี่นะฮะเสียบเข้าไปเสร็จแล้ว ทำการกดที่เครื่อง switcher นะครับ HDMI นี่นะฮะหมายเลข4นะครับซึ่งจะมีภาพการเชื่อมต่อนี่นะฮะกด นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์สีแดง นะครับ ก็ที่หน้าจอโปรเจคเตอร์นะครับก็จะขึ้น ภาพของ Notebook เครื่องนี้นะครับนี่นะฮะ ที่ทำการเชื่อมต่อผ่านสาย HDMI in นะครับ นี่นะฮะ ถ้าหากใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ประจำห้องนี้นะครับก็กดหมายเลข1นะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นภาพเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ ก็ทำให้ ส่วน ต้องการเป็น HDMI in นะครับหมายเลข4ที่แสดงผลเชื่อมต่อนี่นะฮะก็กดหมายเลข4ไฟสถานะจะเป็นสีแดงขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะ ทำการ ฉายภาพขึ้นบนจอโปรเจคเตอร์นะครับ นี่นะ สายนี้จะมีวางไว้อยู่ที่บนโต๊ะนะครับเอาไว้เชื่อมต่อกับ Notebook ของ ผู้มาใช้บริการขอบคุณมากครับ